สวัสดีครับพี่น้องจูน ไลฟ์ เด้อ by หัวดง ซิตี้ครับมื้อนี้อยู่กับบ่าวจูนผู้บ่าวนากลมคนอีสานบ้านอยู่เขตเทศบาลเฮ็ดงานอบตครับคลิปนี้บ่าวจูนสิพาพี่พาน้องมาเบิงวัวและควาย <laughs> ต้องบอกภาษาไทยเด้มันสิออกเสียงบ่ถึง <laughs> มื้อนี้อยู่อยู่อ่าอยู่ไสครับนี่พิกัดบ้าน
ไอ้อยู่บ้านเศรษฐกิจพัฒนาครับ หรืออีกอย่างหนึ่งหรืออ่างน้อยครับ
ครับ บ้านอ่างน้อย
ครับบ้านอ่างน้อย
อ่า ตำบลในเมืองบ่ครับหรือตำบลบุง
ครับ ตำบลบุงเฮานี่แหละครับ
ตำบลบุงนะครับอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญบริเวณที่บ่าวจูนยืนอยู่นี่พี่น้องอ่างเนาะครับเป็นอ่างน้ำเนาะ
ครับ แม่นครับ
เป็นอ่างน้ำแต่ว่าน้ำน้ำเพิ่นลดก็เลยเป็นหม่องเลี้ยงงัวของพี่เพิ่นนะครับชื่อว่าจังไดครับเจ้าของงัว
ตุ้มครับ
ชื่อตุ้ม
ครับ
นะครับน่าจะเป็นพี่เนาะครับเนาะเอิ้นพี่ตุ้มโลดบ่าวจูนอยากผู้น้อย
ครับ
<laughs> มื้อนี้พี่ตุ้มสิเปิดงัวนะครับกับควายให้เบิ่งนะครับว่าต้องเน้นเสียงเด้พี่น้องควาย <laughs> ให้เบิ่งทั้งหมดสองสาวสามสาวสาวนั่นบ่เปิดบ่ครับนะ
อ้าวยังบ่ทันเปิดเหรอครับ เพราะว่า
ท่านได้เปิดเนาะครับเนาะ
ครับ
อ๋อยังน้อยๆอยู่เพิ่นท่านได้เปิดมาเบิ่งสาวแรกพี่น้องแม่นี่นะครับเป็นแม่สาวเนาะครับเนาะ
ครับ ครับ เม็ดแม่สาวครับ
แม่สาวท้ายสูงประมาณร้อยสี่สิบบวกลบพี่น้องแข้งขาสมส่วนครับเป็นลูกกระทบอยู่บ่ครับนี่หรือจังใด
ก็นิดหน่อยครับ
กระทบมานิดนึงนะครับเนาะกระทบอ่าไทยกลางพร้อม
ครับ
นะครับพันในลูกจักโตเนาะ
ยังยังอยู่ครับเป็นงัวแม่สาวครับ
ยังสาวน้อย งัวแม่สาวน้อยแข้งขาสมส่วนครับพี่น้องโค่นหางเอ้าเป็นตามีแห้งครับ
<laughs> เพิ่นรู้ครับ เพิ่นรู้เพิ่นบายหัวเพิ่นรู้ครับ
เครื่องดำเออถ้าบายหัวหางสี่แกแดโดดพี่น้อง
ครับเพิ่นรู้เพิ่นบ่หยัง
เออว่า ว่ามันหางแมว หูแห้งนะครับถ้าพี่น้องท่านใดนะครับเกษตรกรท่านใดหางงัวหูหูเป็นตาฮักเป็นตาฮักบ่าวจูนแนะนำสาวนี่พี่น้องเรื่องกระชับเนาะครับเนาะ
ครับ
อ่าเดี๋ยวเบิ่งนมนิดนึงครับนมซีเต่างามนะครับเครื่องดำหางยาวพี่น้องเมืองที่ละพ่วงหางยาวเลยนะครับเล็บงามขาบ่ทกบ่ถอนนะครับเนาะ
ครับ แม่นครับ
บ่ทกบ่ถอนเปิดไว้เท่าไหร่ครับแม่นี่
สามหมื่นแปดห้าร้อยครับ
สามหมื่นแปดพันห้าร้อยพี่น้องฟังบ่ผิดหรอกครับ สามหมื่นแปดพันห้าร้อย นี่คือราคาห้องสำหรับแม่นี่นะครับเนาะ
ครับผม
สามหมื่นแปดพันห้าร้อย ยังสาวๆอยู่
ครับ
นะครับมาเบื้องหน้านิดนึงพี่น้องคลิปหูดำออกโบดนิดนึงนะครับหูเสมอปากเนาะครับเนาะ
ครับครับ
หูเสมอปากกระทบมานิดนึงนะครับโอ้ยืนรวยสวยอยู่มาเป็นตาหัก
นี่รู้ครับรู้ตัวนี้รู้ครับรู้หลายพู้นน่ะ
<laughs> อ่า หูหูร้ายนะครับโหนกนางอ้ำโหนกเพิ่นงามเนาะครับเนาะ
ครับ
น่าสิอยู่ตรงหมองนางทับบ่าวจูนว่าเพราะว่าเพิ่นเอาหัวลงเลยบ่เลยบ่เห็นโหนกว่ามันตมซ้ำเด้
บายหัวเพิ่นโอ๊ย เพิ่นบ่ได้ครับ บายหัวอยู่จั่งซี้ล่ะครับ
อยู่เบิดมือ
รู้ครับ
<laughs> ขวัญ
รู้หลาย
ขวัญอยู่หมองนางทับพี่น้องแต่ว่าเพิ่นท่านเน็ตเต็มปานใดเนาะพี่เนาะ
แม่นแม่นครับ
ท่านเน็ตเต็มนะครับก็เลยยังเห็นสีขางนิดนึง
แม่นแม่นครับ
สามหมื่นแปดพันห้าร้อย ราคาห้อง
ครับผม
ราคาห้องนะครับเนาะเอาเฮาไปเบิ่งแม่ที่สองพี่น้องบ้านนี่
ครับ นี่ครับ
อ่ะผูกไว้ก็ก็ได้ครับต้องผูกบ่นี่ผูกไว้นิดนึงเนาะครับเนาะ
ผูกก็ได้ครับ ครับ
พูนพี่น้องแม่ที่สองอยู่ไกลๆพุ่นครับเดี๋ยวบ่าวจูนยางล่วงหน้าก่อนให้คุณพี่เพิ่นผูกเอาผูกแล้วแล้วเอามาผูกแล้วไว้เด้อ
ครับผม ครับ
บ่าวจูนสิได้เรียนวิธีผูกเสือกงัวอยู่พี่น้องผูกแนวใดแล้วเร็วเร็ว <laughs> ไปคอกได้เข้าเจ้ากับผูกปั๊บปั๊บปั๊บอ่าบ่เป็นหยังครับให้เพิ่นยืนท่านี่แหละครับบ่เป็นหยังงามแล้วครับงามแล้วโอ้แม่นี่นะครับท้ายสูงประมาณเท่าไหร่ครับนี่ร้อยเดี๋ยวเบิ่งเด้อบ่าวจูนเบิ่งใกล้ๆกัน
เพิ่นอยากย่างแหน่เด้อครับคันนี้
อ่าเพิ่นอยากย่างนะครับ ร้อยสี่สิบห้าเบิ่งสักข้าวก่อนพี่น้องร้อยสี่สิบห้าบวกลบนะครับ
ครับ
แข้งขางามสมส่วนนะครับคลิปหูดำออกโบสข้อสร้างงามพี่น้องอ่าเรื่องบักพร้าวใหญ่นะครับเนาะ
ครับผม
หน้าเอิกกว้างโอ้ยเขาเขางามแห้งนะครับลำตัวยาวเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าพี่น้อง
อยู่อยู่ล่ะอยู่
ค่อนข้างสิเต็มนิดนึงเอาขี่ <laughs> ระบบขับถ่ายดีพี่น้องบ่ต้องห่วงครับ <laughs> ขี่ให้เห็นแล้วอ่าเพิ่นได้ลูกจักโตแล้วครับแม่นี่
นี่บ่ครับลูกสสามค่าท้องเฮานี่ครับ
ครับ ลูกสามค่าทองโอ้อ่าเรื่อง
นี่ใกล้แล้วครับ นี่ประมาณแปดเดือนกว่าแล้วครับ
แปดเดือนกว่าแล้ว
ครับ ใกล้ออกอะ
ว่าง่ายซะว่าพี่น้องผู้ใดเอาไปก็หาผักอีเลิศใส่ตู้เย็นถาเลยเนาะครับเนาะ
ครับ
เตรียมอ่าเตรียมกับหยังก็อ้อมน้อง
ครับแม่นครับผม
อ้อมน้องงัวได้เลยเพิ่นผสมหยังไว้ครับแม่นี่
สมโตครับ สมโต
ผสมโตบามัน
ครับ
เป็นพอบามันเลือดลอยนะครับเนาะ
ครับผม
โอ้เครื่องดำพ่วงหางงามพี่น้องแข้งขาสมส่วนนมซีเต่างามเลยครับเปิดไว้เท่าไรครับนี่
หกสิบเก้าครับ
หกหมื่นเก้าพันบาท
ครับผม
ราคาห้อง
ครับ
ต่อรองได้เนาะครับเนาะ
ครับ
อำนาจบ้านเฮานี่เปิดแพงขายถือเด้อยู่นี่ต่อได้หลายอยู่บ่ครับเนี่ย
ก็ได้คือกันนะครับ
<laughs> ก็ได้คือเว้าเสียงอ่อยๆ <laughs> ก็ได้คือกันล่ะครับแต่คือเสียงอ่อยๆแนวนั้น
<laughs> อยู่อยู่อยู่
<laughs> ท้องประมาณแปดเดือน
ครับแปดเดือน
อ่าคล้องแล้วเนาะครับเนาะ
ครับคล่องแล้วครับคล่องแล้ว
คล้องแล้วอ่าเดี๋ยวเบิ่งท้องนิดนึง
นมเพิ่นก็เริ่มไข่แล้ว
นมเริ่มไข่เริ่มลงแล้วนะครับเนาะ
ครับ แม่นครับ
เต้านมเริ่มลงแล้วพี่น้องเนี่ยบ่าวจูนให้เบิ่งนะครับเต้านมเริ่มลงแล้วนะครับถือว่าใส่ได้หกหมื่นเท่าไหร่ก่อนครับ
เก้าพันครับ
หกหมื่นเก้าพันบาทราคาห้อง
ครับ
สองสาวสำหรับงัวนะครับบ้านนี้ควายบ่บ้านนี้
ครับ
อ่าควายเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวบ่าวจูนสิพาไปเบิ่งควายครับโอ้ยน้องกองกันเอเล่อยู่พี่น้อง <laughs> โยมไม่โอ้ยสมัยตะกี้ก็เคยเลี้ยงอยู่ดอกครับแต่ว่าตอนนี้บ่มีความรู้เรื่องควายเลยเอาตัวไหนก่อนครับ
ตัวนี้ครับ
อ่าเอาลงมาข้างล่างบ่ครับเรื่องไหน
ต้น ครับครับข้างล่างนี่แหละครับ
เพิ่นยืนอยู่ทั้งโพ้นบักโกพี่น้องโอ้ยบรรยากาศแถวนี้
มามามาอีหล่ะมา
สุดยอดแห้งนะครับจักโตนี่
หกเจ็ดตัวครับ
สิ หาแม่หาแม่กับสองลูก
ครับ ครับผม
โอ้เพิ่นเอิ้นเป็นโคมคือกันอยู่บ่ควาย
ครับโคมคือกันครับ
อ่าตัวตัวนี้
ตัวนี้เป็นแม่สาวครับ
แม่สาวพี่น้องโอ้ยคิดฮอดควายบ่าวจูนสมัยตะกี้เด้น้อยๆอันตันๆจังซี่แหมเออ นะครับแม่นี่ท้ายสูงประมาณร้อยสามสิบเนาะครับเนาะ
ครับครับ
ร้อยสามสิบเพิ่นอายุจักปีจักเดือนแล้วครับนี่
ปีกว่าครับจะเข้า
อายุปีกว่า
ปีหกเจ็ดเดือนนี่แหละครับ
แบบนี้เขาเอิ้นควายไทยอยู่บ่ครับ
ครับ
ควายไทยนะครับโอ้ยหน้าตาเป็นตาหักแท้ลูกฮึดฮึดอยู่
หยุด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 
<laughs> ย่านสมบานนี่ <laughs>
<laughs> เพิ่นบ่เคยเพิ่นบ่เคย
โอ้บ่เคยเข้ากล้องย่านบ่าวจูนโอ้ยบ่ได้เฮ็ดหยังเปิดไว้เท่าใดครับแม่นี่
ตื่น ครับเพิ่นตื่น แม่นี่เปิดไว้สามสิบหกครับ
สามหมื่นหกพันบาทราคาห้องนะครับเนาะ
ครับ ครับครับ
อ่าบ่เป็นหยังครับอ้าวเอาไปผูกไว้ครับบานนี่บ่าวจูนจักสะอธิบายแนวใดพี่น้องคือบ่มีความรู้เรื่องควายนะครับบ่ฮู้ว่าแข้งขาใหญ่ขนาดใดหรือว่าลำโตมาต้องยาวขนาดใดนะครับเดี๋ยวสิได้หาความรู้เรื่องควายอยู่นะครับหาฮู้แต่ว่าเพิ่นสูงประมาณร้อยสามสิบครับถ่ายเพิ่นลำโตกลมกลมขู่รูเลยแหละพี่น้อง
อยู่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 
<laughs> หางหอดคอขาขอเข่าเนาะครับเนาะเล็บงามพี่น้องเล็บเพิ่นงามนะครับหน้าตาเพิ่นวิตกกังวลหยังกับบ่าวจูนบ่เนาะ
<laughs> เพิ่นบ่เคยครับเพิ่นบ่เคยแบบ
เพิ่นบ่เคย
ครับบ่เคย
โอ้บ่เคยเห็นคนหล่อบ่
แบบ ครับ
เท่าไหร่ก็ครับ สามหมื่น
หกครับ
สามหมื่นหกพัน
ครับผม
สามหมื่นหกพัน สำหรับแม่นี่อ่ะ
ครับ
ต่อไปแม่ใดครับบาทนี่
ไอ้แม่ลูกครับ ลูก
แม่ลูกโค้มใดครับโค้มพุ่นฟังพุ่นบ่
ครับโคมฟังผิดแล้วครับเพิ่นนอนอยู่ครับ
อ๋อเพิ่นนอนอยู่อ่าเดี๋ยวบ่าวจูนสิพาพี่พาน้องมาเบิ่งนะครับโคมนี่โคมนี่บ่ครับ
ครับผมโคมนอนนี่แหละครับ
แม่ แม่ใหญ่
ครับ
โอ้แม่ใหญ่พี่น้องเป็นอารมณ์ของควายครับ
ครับ
เอออู้เพิ่นได้ลูกจักโตแล้วครับนี่
ลูกลูก ลูกตัวที่สองครับ
ลูกตัวที่สองในท้อง
นะครับตัวตัวนอนครับ ตัวนอนลูกครับ
อ๋อตัวนอนนี่คือตัวที่สองลูกเพิ่นได้จักเดือนล่ะครับ
ได้เดือนหนึ่งครับ
ได้เดือนหนึงแล้ว
ครับ เดี๋ยวให้โชว์ลูกมัน
โชว์ลูกเพิ่นอ่าให้เพิ่นยืนขึ้นนิดนึง
ลุกขึ้นบักลาลุกลุกลุกเร็ว
บักลาเสียงว่าตัวผู้
บักลา ครับ ตัวผู้ใหญ่ครับ
อ่าลูกตัวผู้อู้ยแข้งขาใหญ่พี่น้องไปตาหักแท้เขาออกแล้วพี่น้อง
ใหญ่ครับ ได้เดือนหนึ่งครับ
น้องงัวเดือนหนึ่งงัวไอ้ข้วยเดือนหนึ่งมีเขาหรอบ่
ครับ
โอ้ยเป็นตาอุ่มขึ้นรถเมื่อบานนั่นเลยเป็นโตเป็นโตอ้ออยู่พี่น้องโอ้ยสุดยอดเลยครับแม่เพิ่นได้ลูกตัวที่สองเนาะ
ครับ
ตอนนี้ท้องว่าง
ครับแมนครับ
ตอนนี้ท้องว่างโคมนี่เปิดเท่าไหร่ครับพี่
หกสิบครับ
หกหมื่นบาท
ครับ
ราคาห้องนะครับเนาะ
ครับผม
แม่เพิ่นนี่ท้ายสูงประมาณร้อยสามสิบห้าได้บ่
ได้ครับได้
ได้เนาะครับเนาะร้อยสามสิบห้าสิบอกว่าแข้งขาใหญ่คลิปหูดำออกบทก็บอกบ่ได้พี่น้อง
<laughs>
<laughs> จักเพิ่นสูตรใดนะครับให้พี่น้องพี่หน้าเบิ่งเอาอะไรกันเนาะครับเนาะให้พี่หน้าเบิ่งเอาว่าเป็นแนวใดนะครับบ่าวจูนก็อธิบายบ่ถูกตัวนี้โคมนี่ก็คือ หกหมื่น
ครับผม
หกหมื่น บาทนะครับบาทนี้โคมนี่อีกโคมหนึงบ่ครับนี่
แม่สาวนี่
แม่น อันนี้แม่สาวบ่
แม่สาวนี่ม่านม่านละครับ ม่านได้เจ็ดเดือน
อ๋อแม่สาวม่านเจ็ดเดือน
ครับ
ควายนี่เพิ่นก็เก้าเดือนคือกันแม่นบ่
ครับหก
หกเดือนกว่า
ครับหกเดือนกว่าเนี่ยประมาณนี้ครับ
ครับ เพิ่นท้องเก้าเดือนคือกันแม่นบ่กับงัว
ครับเก้าเดือน
เก้าเดือนคือกันนะครับโอ้ความรู้เป็นศูนย์อีหลีพี่น้องบ่าวจูนตัวนี้นะครับท้ายสูงประมาณร้อยสามสิบ ประมาณร้อยสามสิบบวกลบพี่น้อง น่าสิได้อยู่ครับประมาณร้อยสามสิบ โอ้งามนะครับ ว่าเป็นบล็อกเดียวกันพี่น้องควายอยู่นี่ <laughs> ควายอยู่นี่บล็อกเดียวกันเลยครับ ตันใหญ่ แบบนี้เบิดอันนี้คือแบบอ่าพื้นบ้านเฮาเนาะครับเนาะ
ครับแม่นครับพื้นบ้านครับ
หลังเปใหญ่กลมนะครับ อ่าท้องประมาณเกือบเจ็ดเดือนแล้ว
ครับเกือบเจ็ดเดือนครับ
เปิดไว้เท่าไดครับแม่นี่
หกสิบครับ
หกหมื่นบาทคือกันนะครับ
ครับ
อืมอ๋อราคาซ้ำกันกับโคมนั้นเลย
ครับแม่นครับ
โอ้เป็นหยังมันคือราคาซ้ำกันพี่อธิบายให้ฟังกันนะ
ตัวนี้บ่ครับคือคือราคาตอนตะกี้
ครับ
เขาเจ้ามาให้ตอนช่วงยังบ่ทันได้ ม่านนะครับ
ครับ ครับท่านเอมาน
ครับ มันก็เลยบัดนี้มันม่านแล้วก็
อืม
สมตัวไว้ก็เอาราคานี้เลยนะครับ
ครับ ผสมพอได้ไว้เนี่ย
ไอ้สมโตอยู่ไว้ตัวครับบ่ได้สมหลอดสมหยังเพราะว่ามันเป็นแม่สาวอะครับ
ผสมโต ครับผสมโตหมายถึงว่าเป็นเป็นพอพันธุ์
ครับเป็นพ่อ
แถวบ้านเฮา
ครับพ่อพันธุ์แถวบ้านเฮาครับ
เพราะพอพันธุ์นี่เพิ่นเพิ่นมีสายพันธุ์มีสายเลือดหรือว่ามีชื่อบ่
ก็ผมจำชื่อบ่ได้ครับ
อ๋อแต่ว่าเป็นพอใหญ่
เพราะว่า ครับพ่อใหญ่
บ่าวจูนก็เคยเห็นอยู่ครับพอพันธุ์ของอันควายใหญ่ๆที่เพิ่นผสมโตเนาะ ใหญ่พี่น้องเทิงใหญ่เทิงยาวคือก็คืองัว อันพอพันธุ์เนาะครับเนาะ
แม่นแม่นครับแม่น
เทิงใหญ่เทิงยาวคือกันแต่ว่าบ่าวจูนก็บ่ฮู้ว่ามีพอได้แน่นะครับต้องขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆนะครับ หกหมื่น บาทคือกัน
ครับผม
ครับอ่าอันนี้คือบานนี้ แม่สุดท้ายเนาะโคมสุดท้ายแม่นบ่นี่
ครับคม
ตัวนั้นเขาเปิดแล้วบ่
ตัวนั้นแม่สาวยังอยู่ครับ
ย่างอ่าเอาดูโคมนี่ก่อนพี่น้องโคมนี่ท้ายเพิ่นแม่สูงประมาณร้อยสามสิบคือกันเนาะครับเนาะ
ครับ
ซ้ำๆกันเลยครับเขางามโค้งเลยครับโอ้ตาสวยหวานเลยลูกเพิ่นได้จักเดือนละครับ
ลูกเพิ่นได้สี่เดือนกว่าครับจะเข้าห้าเดือน
ลูก ลูกสี่เดือนกว่าๆแล้วนะครับลูกลูกตัวผู้หรือตัวแม่นี่
ครับ ตัวแม่ครับตัวแม่
ลูกตัวแม่
ครับนั่นเอื้อยเพิ่นนั่นเอื้อยเพิ่นอยู่ข้าง
ว่างหัน อ๋อนี่เอื้อยเพิ่น
ครับ
ตัวนี้ลูกสอง
ครับลูกสามท้องว่างท้องว่างยังเดี๋ยวนี้ท้องว่าง
อ่าตัวนี้คือเอื้อยเพิ่นคือลูกหนึ่งของแม่วังหันนะครับ
ครับ แม่นครับ
อ่าตัวนี้ลูกแม่อ่าลูกที่สองของแม่นี่
ครับ
อ๋อแสดงว่าอยู่นี่โดนแล้วตัวนี้ควายเนี่ย
ครับแม่นครับ
อยู่นี่โดนแล้วตัวนี้เท่าไหร่ครับโคมเนี่ย
ตัวนี้บ่ครับ
ครับ
แปดสิบครับ
แปดหมื่นบาทราคาห้องนะครับเนาะ
ครับผม
อ่าพร้อมลูก
แม่นครับ
พร้อมลูกอ่าประมาณห้าเดือนแปดสิบนะครับแปดหมื่น บาทนี้แม่สาวลูกแรกเพิ่นนี่เท่าไหร่ครับเนี่ย
แม่สาวนี่เขาเจ้า ให้ส่ำกับแม่นั่นเลยเดะครับ
หกบ่
ครับ
อ่าแล้วพี่สิตั้งไว้เท่าไหร่ครับบาทเนี่ย
<laughs> ผมก็ว่าได้อยาก เปิดตัวนี้นะครับ
อ๋อตัวนี้บ่เปิดอ่าบ่เป็นหยังครับพี่น้องถ้าท่านใดสนใจยังมาถามเอานะครับเนาะตัวนี้ท่านเนี่ยเปิดนะครับอ่าเดี๋ยวไล่เลี่ยงอีกนิดนึงพี่น้องโคมนี่นะครับโคมนี่แม่ลูกหกเดือน
ครับ
แปดหมื่นนะครับอ่าผู้สาวน้อยยืนทั้งโพ้นนั่น หกหมื่นบ่เหรอ
สามสิบหกครับ
อ่ะสามหมื่นหกนะครับอ่าแล้วก็
แม่แม่ลูกหกหมื่นครับแล้วก็
แม่ แม่แม่โคมนี่
ครับ
แม่โคมนี่หกหมื่นนะครับลูกหนึ่งเดือน
ครับ
นะครับแล้วก็แม่สาวทองเจ็ดเดือนนี่
แม่ ครับ
ก็หกหมื่นคือกัน
ครับผม
หกหมื่นคือกันอ่า ส่วนงัวตัวนุตัวพุ่นเท่าไหร่ก่อนฮะ
หกสิบเก้าครับ
หกสิบเก้าเตรียมคลอดผสมพอบามันนะครับและก็สาวนอนอยู่กลางทงนั่นสามหมื่นเก้า
ครับ แปดห้าร้อยครับ
สามหมื่นแปดพันห้าร้อยนี่คือที่คุณพีเพิ่นเปิดนะครับมาที่นี่ถ้าพี่น้องสนใจวัวกับควายชุดนี้โทรมาหาเบอร์ใดครับ
ศูนย์หกสี่ครับ
ครับ
สองสองศูนย์ห้า
ครับ
สองสามสามครับ
ครับขอสายพี่
ตุ้มครับ
พี่ตุ้มนะครับพี่กัดบ้านอ่าง
ครับ ครับ
บ้านอ่างน้อยบ่ฮะ
ครับ อ่างหน่อยครับ
บ้านอ่างน้อยนะครับอ่าทางเขามาพี่น้องถ้ามาจากอ่ายโสธรนะครับก่อนฮอดโรงพยาบาลสิมีซอยอยู่ซ้ายมือข้างๆร้านร้านหยังหึ
ถาวรเฟอร์นิเจอร์ครับ
ถาวรเฟอร์นิเจอร์ร้านบางใหญ่เนาะพี่เนาะ
ครับผม
ร้านถาวรเฟอร์นิเจอร์บ่ได้โฆษณาให้เพิ่นเด้อพี่น้อง <laughs> บอกพี่กัดซื่อๆนะครับเลี้ยวเขามาตรงเขามาเรื่อยๆนะครับตรงเขามาประมาณสองกิโลเนาะ
แม่นครับแม่น
ประมาณสองกิโลพ่อสี่แยกทางไปวัดบ่าวจูนจำชื่อวัดบ่ได้ <laughs> นี่ครับทางเส้นนี้นะครับก็สิมีอ่างอยู่ขวามือเนาะพี่เนาะมีอ่างโอ้บรรยากาศดีแถวนี้เขาเจ้าตกปลาบ่พี่
ตกครับตก นั่นเลยครับเขาเจ้าตั้งซุ้มตกปลากันนะครับ
ตกอยู่เนาะ อ๋อเห็นไกลๆนะพี่น้องซุ่มตกปลานะครับโอ้เป็นตาเดชมาเลาะมาเที่ยวอยู่บ้านพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวหาเวลาว่างจากการถ่ายคลิปก่อนบ่ฮู้ว่ามื้อใดนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าพี่น้องท่านใดสนใจก็โทรมาหาพี่เพิ่นนะครับแล้วก็ขอบคุณคุณพี่พี่ตุ่มนะครับเนาะ
ครับผม
พี่ตุ่มอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ให้บ่าวจูนมาเบิงทั้งวัวและควายโอ้ยต้องบอกภาษาไทยเด้อพี่น้องว่าจะมันออกเสียงบ่ถูก <laughs> ในชุดนี้นะครับแล้วก็ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนครับที่เขามากดติดตามกดไลค์กดแชร์จูน ไลฟ์ เด้อ by หัวดง ซิตี้เป็นกำลังใจให้บ่าวจูนครับหาเบิงวัวและควายโอ้คลิปนี้พิเศษอีกแล้ววัวและควายงามๆแบบนี้ฝากพี่ต่อน้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับขอบคุณครับพี่
ครับ